ครับก็สวัสดีครับ พบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงฟุตบอล ที่กำลังจะเตะกันในช่วง สุดสัปดาห์นี้นะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับหรือ EURO 2024 นะครับ ปีนี้ก็จัดที่เยอรมันนะครับเยอรมันเป็นเจ้าภาพ ก็จะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วัน ที่ 14 นะครับ ที่ 14 เดือนนี้ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมครับ คู่แรกเนี่ยก็จะเตะกันคืนวันศุกร์ทางเราตี 2นะครับ ก็ จะเป็นเจ้าภาพครับเจอกับสกอตแลนด์นะครับก็ ไว้ ตามชมกันได้นะครับส่วนในวันนี้ก็จะมา พูดถึงยูโรนะครับในครั้งนี้ มีทีมใดกันบ้างนะครับที่เข้ามานะครับแล้วมีอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้างนะครับ ก็ฟุตบอลยูโรครั้งนี้นะครับจะแบ่งเป็น 6 กลุ่มนะครับและ4ทีมก็คือทั้งหมด 24 ทีมที่เข้ามานะครับ แบ่งเป็น 6 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีมนะครับ ก็ได้ทีมครบหมดแล้วนะครับก็เริ่มทยอยส่งรายชื่อกันแล้วด้วยนะครับเหมือนจะส่งครบแล้วด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ เริ่มจากกลุ่ม A เลยนะครับ กลุ่ม A นะครับ ก็มีเยอรมนีนะครับเจ้าภาพ แล้วก็สกอตแลนด์แล้วก็ฮังการีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B นี่ที่เขาบอกว่าเป็น Group of Death นะครับ สเปนโครเอเชียอิตาลีแล้วก็แอลเบเนียนะครับ กลุ่ม C นะครับ สโลเวเนียนะครับเดนมาร์กเซอร์เบียแล้วก็อังกฤษนะครับ กลุ่ม D โปแลนด์ ฮอลแลนด์ ออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ กลุ่ม E นะครับเบลเยียม สโลวาเกีย โรมาเนีย ยูเครนนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่ม F ตุรกีจอร์เจียโปรตุเกสแล้วก็ สาธารณรัฐเช็กนะครับก็ทั้งหมด 6 กลุ่มที่เข้ามานะครับ 24 ทีมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ว่าอันดับโลกนะครับ FIFA Ranking เนี่ย ของแต่ละกลุ่มนะครับของทีมในแต่ละกลุ่มเนี่ยอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันว่าทีมเต็ง เป็นทีมไหนบ้างนะครับ ก็ ในกลุ่ม A นะครับ ในกลุ่ม A อย่างที่แจ้งไปนะครับ เยอรมัน สกอตแลนด์ ฮังการี แล้วก็สวิสนะครับ เยอรมันนะครับ FIFA Ranking ตอนนี้อยู่อันดับ 16 นะครับ อันนี้อัปเดต คือในเว็บไซต์ของ FIFA ยังไม่ได้อัปเดตนั่นนะครับ ก็อันนี้เป็นอัปเดตไว้ตั้งแต่ 4 เมษายนนะครับ เขาบอกจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 20 นี้นะครับ ก็อันดับ ในเว็บไซต์ของ FIFA ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เยอรมันอันดับ 16 สกอตแลนด์อันดับ 39 ฮังการีอันดับ 26 แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์อันดับ 19 นะครับ FIFA Ranking ถ้าดูในกลุ่มนี้นะครับ ก็ตามที่ผมคาดเดานะครับ ที่ว่า 2 ทีมที่จะเข้ารอบนะครับ ก็น่าจะ 2 ทีมแน่ๆก็คือเยอรมันกับ ผมเชียร์ฮังการีนะ <laughs> ผมเชียร์ฮังการีแต่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่อนข้างนั่นกว่านะครับ แต่ว่าผมเชียร์ฮังการีนะครับเพราะมีโซบาไล <laughs> ส่วนตัวมากเลยนะครับ ก็ คาดว่าจะเป็นเยอรมันกับฮังการีนะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับ สเปน โครเอเชีย อิตาลี แล้วก็อัลเบเนียเนี่ย อันนี้ Group of Death นะครับ สเปนอันดับ 8 นะครับ FIFA Ranking โครเอเชียอันดับ 10 นะครับ อิตาลีอันดับ 9 ต้องบอกเรียงกันเลยนะครับ 8 9 10 มีน่าสงสารหน่อยคืออัลเบเนียนะครับ ที่มาอยู่กลุ่มนี้อันดับ 66 นะครับ FIFA Ranking ก็ ต้องบอกว่า สูสีดุเดือดนะครับ ก็ 2 ทีมที่เข้าผมมองว่าน่าจะเป็นสเปนและก็อิตาลี แล้วอาจจะได้ทีมที่ 3 ด้วยนะครับ กลุ่มนี้ผมว่ามีโอกาสที่โครเอเชียก็น่าจะเข้าด้วยนะครับ เพราะว่า คือมันมี 6 สายใช่ไหมครับ 6 กลุ่ม เอาที่ 1 ที่ 2 เข้านะครับ ก็จะเป็น 12 ทีม แล้วก็หาที่ 3 ที่ดีที่สุดอีก 4 ทีมเข้านะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ากลุ่มนี้น่าจะมีโอกาสนะครับ กลุ่ม C นะครับ มาพูดมาถึงกลุ่ม C สโลเวเนีย เดนมาร์ก เซอร์เบีย แล้วก็อังกฤษนะครับสโลเวเนียเนี่ยอันดับ 57 นะครับ FIFA Ranking เดนมาร์กอันดับ 21 เซอร์เบียอันดับ 33 อังกฤษอันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 FIFA Ranking อันดับ 4 ของโลก ก็แน่นอนครับ อังกฤษ เต็งจ๋าแน่นอนนะครับในกลุ่มนี้ แล้วก็เดนมาร์ก นะครับ ก็มองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตามอันดับ ranking ของ FIFA เลย นะครับ มาถึงในกลุ่ม D นะครับ กลุ่ม D นะครับ ที่มีโปแลนด์ ฮอลแลนด์ ออสเตรีย แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ กลุ่มนี้โปแลนด์อันดับ 28 นะครับ ฮอลแลนด์อันดับ 7 ออสเตรียอันดับ 25 แล้วก็ฝรั่งเศสอันดับ 2 นะครับ กลุ่มนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ จะมี 3 ทีมนะครับ ก็ เข้าแน่ๆผมว่าฝรั่งเศสฮอลแลนด์แน่นอนนะครับ ส่วน โปแลนด์จะเข้าได้ไหม หรือออสเตรียมีโอกาสทั้งคู่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ กลุ่มนี้ กลุ่มถัดไปนะครับ เป็นกลุ่ม E นะครับ กลุ่ม E เนี่ยมีเบลเยียมนะครับสโลวาเกียโรมาเนียแล้วก็ยูเครนนะครับ กลุ่มนี้เบลเยียมอันดับ3นะครับสโลวาเกีย48โรมาเนีย46แล้วก็ยูเครน22นะครับ กลุ่มนี้ผมก็มองว่าแน่นอนนะครับถึง แชมป์กลุ่มก็น่าจะเป็นเบลเยียมแน่ๆนะครับ ส่วนอีก3ทีม ก็ยังต้องให้ยูเครนนะครับ ยูเครนน่าจะเข้าเป็นที่2ได้นะครับ ส่วนที่3จะมีไหมอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจเลยนะครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม F ตุรกี จอร์เจียโปรตุเกสแล้วก็เช็กนะครับ กลุ่มนี้กันแน่นอนครับ ตุรกี40นะครับจอร์เจียอันดับ75โลกนะครับ โปรตุเกสอันดับ6นะครับแล้วก็สาธารณรัฐเช็กอันดับ36คู่นี้ สายนี้นะครับผมก็มองว่าโปรตุเกสเข้าแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันดับ2เช็กหรือตุรกี ผมมองว่า น่าจะเป็นเช็กนะครับน่าจะเป็นเช็กที่เข้ารอบได้นะครับเป็นอันดับ2ส่วนตุรกีจะเข้าอันดับ3ไหม ก็มีโอกาสมากนะครับ ก็ ถ้ารวมทั้งหมดนะครับทั้ง6กลุ่ม24ทีมเนี่ย ผมไล่ดูก็อันดับโลกสูงที่สุดนะครับก็คือ ฝรั่งเศสนะครับอันดับ2โลกนะครับ FIFA Ranking อันดับ2ส่วนอันดับต่ำที่สุดนะครับ ก็คือจอร์เจียนะครับอันดับ75ของโลกนะครับ ก็ ต้องมา ตามดูกันครับว่าจะมีพลิกล็อกหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าในยูโรเนี่ย จะบอกว่า FIFA Ranking บางทีก็ไม่ได้บอก ทั้งหมดนะครับมันเคยมีมาแล้วนะครับเดนมาร์กได้แชมป์กรีซได้แชมป์นะครับ ก็ ต้องมาตามดูกันนะครับส่วน ทีมเต็งนะครับมาพูดถึงทีมเต็งบ้างนะครับ5ทีมเต็งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็น ทางฝั่ง ยุโรปเขาก็จัดอันดับทีมเต็งแชมป์มานะครับผมเอามา5อันดับนะครับ อันดับ5เป็นสเปนนะครับ5สเปน อันดับ4โปรตุเกสนะครับ อันดับ3เยอรมันนะครับ อันดับ2 ฝรั่งเศสครับ และอันดับหนึ่งไม่น่าเชื่อ อันดับหนึ่ง เต็งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมเต็งหนึ่ง อังกฤษนะครับทีมชาติอังกฤษถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในฟุตบอล EURO 2024 นี้ แต่อีกแล้วนะครับไม่มา ผมเนี่ยส่วนใหญ่ต้องมีแต่นะครับโดยส่วนตัวนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ถ้าผมมองว่าเต็งแชมป์ ในรายการนี้ณเวลานี้เนี่ย ผมมองไปที่ฝรั่งเศสนะครับเพราะว่า โดยขุมกำลังนะครับมันมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่มา ทดแทนมาเขาเรียกอะไรมาผสมผสานกัน ได้ลงตัวกว่านะครับ แล้วก็ ผู้จัดการทีมนะครับอย่างเดเดเดชองเนี่ย ก็ คุมทีมมานานแล้วนะครับ รู้จักนักเตะ แล้วก็ทำทีม นักเตะพวกนี้มาสักพักใหญ่ๆนานมากแล้วด้วยนะครับ ก็น่าจะเข้าใจรู้จัก นักเตะ รู้จักสไตล์รู้จักวิธีการเล่นได้เป็นอย่างดี ผมก็เลยมองว่า น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับเป็นเต็งหนึ่งสำหรับผมนะครับ ส่วน เยอรมันเจ้าภาพนะครับมันต้องบอกว่า ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าการได้เล่นในบ้านนะครับแล้วฟุตบอลอย่างเยอรมันเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นฟุตบอลเขาเรียกอะไรมีประสิทธิภาพนะครับอาจจะดูไม่ได้หวือหวามาก แต่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ ผมก็ยังมองว่าเยอรมันก็เป็นเต็งสองได้นะครับ และอีกทีมหนึ่งนะครับ ผมมอง ที่ หลุดโผจาก5ทีมนี้ก็คืออิตาลีนะครับอิตาลี แชมป์เก่า นะครับ คือด้วย นักเตะนะครับหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะดูว่าไม่หวือหวาไม่ คือชื่อเสียงเนี่ยมันอาจจะสู้รุ่นเก่าๆไม่ได้นะครับแต่ด้วยความเป็นฟุตบอลอิตาลีเนี่ย เหนียวแน่นนะครับ เหนียวแน่น เป็นทีมที่ใครเจอก็รู้นะครับว่ายิงอิตาลียากมากนะครับ เพราะฉะนั้น อิตาลีก็น่าจะยังมีจุดเด่นตรงนี้นะครับผมก็มองว่าอิตาลีก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ตามลุ้นตามเชียร์กันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว เวลาการถ่ายทอดสดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตี 2 แล้วก็2 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่มนะครับคือจะได้2 ทุ่ม5 ทุ่มตี 2ครับแต่คู่แรกเนี่ยที่เริ่มเป็นคู่เปิดสนามเนี่ยก็จะเริ่มตี 2นะครับ2คืนวันศุกร์แล้วก็จะไปเป็นคู่2 ทุ่มคืนวันเสาร์5 ทุ่มคืนวันเสาร์แล้วก็ไปเป็นตี 2คืนวันเสาร์นะครับมันจะวนไปอย่างนี้นะครับในรอบแรก ก็ต้องบอกเลยว่าคงตามดูได้ไม่หมดนะครับต้องยอมรับตรงนี้นะครับ ดูคงไม่ครบแน่ๆนะครับแต่ก็จะพยายามเลือกดูคู่ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ายังไงต้องทำงานประจำอยู่นะครับโดยส่วนตัวยังต้องทำงานประจำอยู่ จะให้ดูทุกคู่เนี่ยคงไม่ไหวนะครับ ครับแล้วก็ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับก็ฝากบอกไว้นะครับฝากแจ้งไว้ก็จะเป็น คือเราได้ดูฟรีทีวีนะครับถ่ายทางช่อง PPTV นะครับ แล้วก็ MCOT นะครับ แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับ3ช่องทางฟรีทีวีที่ เขาจะถ่ายให้เราได้รับดูรับชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท่านใดมีข้อคิดเห็นยังไงทีมไหน เชียร์ทีมไหนยังไงในฟุตบอล EURO 2024 นี้ ก็ ลองคอมเมนต์ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวเองตัวผม <laughs> โดยส่วนตัวนะครับ ก็เชียร์อังกฤษแหละนะครับฝาก <laughs> เชียร์อังกฤษแต่ ดูศักยภาพทีมแล้วมัน ไม่น่านะครับไม่น่าจะไปถึงแชมป์แต่ก็เข้าใจช่วยนะครับแล้วก็ แน่นอนครับทีมไหนที่มีนักเตะลิเวอร์พูลอยู่ก็จะตามเชียร์นะครับ วันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้จริงๆแล้ว นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้คงลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ